มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ แต่คนที่ก่อนนะก็นะครับ คนที่ขึ้นเรือเสร็จแล้วก็นะครับ เตรียม ไปครับเที่ยวเมืองไทยให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกท่าน วันนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับผม นักท่องเที่ยวจะล่องเรือ ดินเนอร์นะครับผม ไวท์ออคิดนะครับ อยู่ที่ท่าเรือ เอเชียทิกนะครับ ครับ นักท่องเที่ยวเต็มทุกวันครับ เรือลำนี้นักท่องเที่ยวมาเลเซียเยอะนะครับผม รับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเยอะนะครับ ดูครับ
สาทร BTS ใครไปสาทร BTS ฟรีโบ๊ท ฟรีโบ๊ท สาทรเพียร์ สาทรเพียร์ สาทรสะพานตากสิน สาทรเพียร์ครับ สาทรเพียร์ สาทร
เยอะทุกวันนะพี่ครับ ท่าเรือนะครับ จะมีสองที่หลักๆนะครับ มีท่าเรือเอเชียทิกนะครับผม นักท่องเที่ยวเต็มทุกวันแบบนี้ครับ แล้วก็ท่าเรือไอคอนสยาม แล้วก็ท่าเรือพระราม 5 นะครับ อันนั้นก็นักท่องเที่ยว นะครับผม จะ รอเรือเหมือนกันครับ เรือสำราญนะครับ บางกอกนะครับ บางกอกเจ้าพระยานะครับ แล้วผมจะพาพี่ๆ FC ไปดูนะครับ ขึ้นไปบนเรือนะครับ นักท่องเที่ยวก็นะครับ มีอาหาร เครื่องดื่มนะ มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ แต่คนที่ก่อนนะก็นะครับ คนที่ขึ้นเรือเสร็จแล้วก็นะครับ เตรียม ไป ครับเที่ยวเมืองไทยให้สนุกนะครับ White Orchid ไปออคิดริเวอร์ครูซ ท่านผู้ชมครับ ก็ท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นไปนะครับก็ ประมาณ200นะครับ200ท่านแล้วครับพี่ๆนะครับแล้วก็เรือลำนี้จะไปรับนักท่องเที่ยวนะครับผมอยู่ที่ท่าเรือ ไอคอนสยามนะครับเรียกว่าเต็มลำนะครับ ไปเลยคุ้มนะครับพี่ๆครับ ล่องเรือ ดินเนอร์นะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ มีเครื่องดื่มมี เล่นดนตรีสดนะครับข้างในนะครับพี่ๆครับเรือนี่ติดแอร์นะครับสำหรับที่อยู่ ชั้นล่างแล้วก็ชั้นที่2นะ ของเรือนะครับแล้วก็ชั้นดาดฟ้านี่เป็นจุดชมวิวนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ล่องเรือดินเนอร์นะครับผมคุ้มมากนะ ได้ กินบุฟเฟ่นะครับผมแบบ นะได้บนเรือนะครับผมแล้วก็ได้ชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆยามค่ำคืนนะครับ บนดาดฟ้าน่าจะดีกว่านะครับผม บนดาดฟ้านะครับ
ถ่ายรูปบนเวทีได้นะคะ
เรือ จะออกแล้วอุ้ยมีหลายลำนะพี่ๆ ครับนู่นเห็นแต่ไฟสีชมพูนะครับ เรือลำนี้จะเข้าแทนนะเดี๋ยวอัปเดตต่อนะครับ ไปแล้วครับ ไวออกคิด ออกไปแล้วไปรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยาม ครับเรือลำนี้เข้าต่อนะครับโอ้เรือลำนี้สวยสวยนะครับเปิดไฟสีชมพู ข้างหลังนะครับพี่ๆครับลำข้างหลังนะจะเป็นสมายริเวอร์ไซด์นะ ในบางกอกเจ้าพระยาบางกอกเจ้าพระยาครูซนะครับ ก็ สวยๆครับเรือลำนี้สวยมาก ครับชาวต่างชาติถ่ายรูปเป็นยกใหญ่แล้วพี่ ท่านผู้ชมครับ มีแต่ผู้หญิงนะครับ พนักงานอยู่ชั้นดาดฟ้าของเรือนะครับมาโบกมือต้อนรับ นักท่องเที่ยวครับผมโอ้ สวยๆครับ บางกอกเจ้าพระยา สวยมากครับ เรือก็สวยครับ พนักงานก็มีแต่คนสวยๆมีนางรำนะครับบนใน เรือสวยๆครับแต่งตัว แต่ง ชุดไทยครับ แต่งชุดไทย โทษท่านผู้ชมครับ สุดอลังการนะ ฝรั่งโบกมือทักทายเลย สุดอลังการเลย ทำเอาฝรั่งทึ่งเลยครับเรือลำนี้ นะครับนักท่องเที่ยว ถ่ายรูปกันใหญ่เลยพี่ๆโอ้โหตา